ลินอ่านนี้นะคะพี่ฟังลินนะ เส้นจุดอายุของพี่อ่ะมันอยู่ตรงนี้ อันนี้เส้นใจนะคะ เส้นใจนะ นับไปประมาณครึ่งเซนนะคะ พี่เห็นเส้นตัดไหมตัดปึ้งอย่างนี้เลย ตรงนั้นนะคะอายุพี่ คราวเนี้ย คืออย่างนี้ วิกฤตเนี้ยเป็นวิกฤตใหญ่ เพราะเส้นเขาหนาค่ะ เส้นเขาหนา และมันเป็นภาระบางอย่างที่พี่ทำต่อเนื่องมาแล้ว ธุรกิจเนี้ยทำต่อเนื่องมาแล้วเป็น10ปี ธุรกิจนี้นะคะ มีความมั่นคงและมีชื่อเสียงต่อเนื่องมาแล้วเป็น10ปี แต่เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วมีความสั่นคลอนในธุรกิจนะคะ มีความมั่นคงไม่มั่นคงในธุรกิจนะคะ พี่ได้กลิ่นมาแล้วแหละว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่มันเหมือนจะไม่ทัน เพราะ3ปีที่ผ่านมาพี่พยายามประคอง พี่พยายามสู้นะ พี่พยายามแก้ไขให้มันดี แต่มันเหมือนกับว่ามันค่อนข้างจะหนักหน่วง เพราะมันมาหลายทาง และถ้าธุรกิจนี้นะคะ มีเกี่ยวกับลูกค้า หรือมีเกี่ยวกับหุ้นส่วน หรือมีเกี่ยวกับตัวแทน ลินมองว่ามันมีคนที่คิดไม่ซื่อกับพี่นะคะ มีคนที่คิดไม่ซื่อกับพี่ แต่ถ้าคำถามว่าอย่างนี้นะ วิกฤตของพี่นะ เดี๋ยวลินจะสรุปแล้วนะ เส้นตัดที่ตัดผ่าน มันเป็นเส้นตัดที่หนาค่ะ หนาเลย เหมือนขวานอะขวานหนาๆปักเข้ามาอย่างเงี้ย แรง แรงแล้วก็ เขาเรียกอะไรวะ แรงแล้วมันแบบ intense มากๆอะ การที่จะแก้ไขได้ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 12 เดือน นะคะ ปัญหานี้จะแก้ไขได้ใช้เวลา 10 ถึง 12 เดือน และธุรกิจนี้จะ